สวัสดีครับสรับุทออั้งทุกท่านวันนี้ผมจะพามาปลดล็อก FRP เอ้ยแล้วก็ปลดล็อกหน้าจอของ Vivo Y71 นะครับวิธีการปลดล็อกนะครับต้องใช้โปรแกรมนี่เปิดโปรแกรมขึ้นมาใช้โปรแกรมตัวที่ใช้กับหลายๆรุ่นนะครแต่ตัวนี้จะยุ่งยากนะครับ Y71 ต้องแกะฝาหลังบอกไว้ก่อนนะครับถ้าใครทำทำโปรแกรมขึ้นมา ทีวีวเสร็จเรียบร้อยนะครับเรามาเลือกตัวรุ่นดธีการนะครับจะทำกันง่ายๆตรงติ๊กโฟมแพดด้วยนะครับแล้วก็เลือกรุ่นนะสำหรับตัวนี้ก็คือ V i V o y71 เครับเลือกไปตัวนี้จะไม่ต้องนะครับตัวนี้เรามาเชื่อมต่อ USB กันนะวิธีการทํางาน USB เนี่ยการเชื่อมต่อเราจะต้องใช้แหนบจิ้มที่ตาไก่ตรงนี้นะฮองอันแล้วก็เสียบสาย USB เข้าไป โอเคครับติดแล้วอย่างนี้โอเคก็ปล่อยมือนะครับมาดูที่ไดเวอร์เชื่อมต่อกับคอมหรืยอยังอย่างนี้โอเคครับเสร็จแล้วเราก็เลือกไปที่หมายเลขไดเวอร์ตรงวันตัวนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยกดสตาร์ทอันนี้มารอดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะตอนนี้รอให้มันวิ่งนะครับการทำงานของมันมันก็จะวิ่งจนจบสีเหลืองสุดแล้วขึ้นสีดแดงๆตามแถวมันฮะเดี๋ยวดูสักพักหนึ่งโอเค นี่ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับในการปลดล็อกหน้าจอของ vivo y71 นี่คือหลักการการทําต่อไปก็จะมาทําการปลดล็อก frp นะใช้มือจิ้มเอานะไม่ต้องไปใช้โปรแกรมเพราะว่า vivo พวกนี้มันจะเข้าไปถึงตัวสร้างรหัสได้นะสแกนใบหน้าได้ง่ายๆนะครับการปลด frp นี้ก็ทําการเปิดเครื่องนะครับแล้วก็จะตัดภาพไปเลยนะครับเพราะว่าใช้เวลาบูตเครื่องนานเขเนนะครับ มาถึงตรงที่ปลดล็อก Gmail คันนี้วิธีการก็ให้เราถัดไปจนไปถึงหน้าติดล็อก Gmail ก่อนนะครับทํากันแบบง่ายๆก่อนเดี๋ยวเพิ่งไปต่อ wifi เพราะว่าไม่ต้องต่อก็ได้มันจะเข้าไปได้นะครับ mm hmm. ก็ทำการกดข้ามไปนะครับขั้นตอนหลายๆอย่างข้ามไปก่อนเลยก็ mm hmm. ใช้เวลานะครับตอนนี้รอมันขึ้นมาตอนนี้จอไม่ค่อยสวยเดี๋ยวเครื่องนี้มันจะมีการเปลี่ยนจอให้ดูด้วยนะครับขอลูกค้ามา2งานนี่ครับจอโดนน้า ล้วก็กดข้ามไปอย่างเดียวนะครับผมจะอธิบายให้ฟังเลยเมื่อเราข้ามไปถึงหน้าติดล็อก g o o g l e นะครับแล้วก็ให้เราย้อนกลับมันจะเป็นอย่างนั้นระบบของระบบของมือถือ v ี v o จะเป็นอย่างนั้นกันก็ไม่มีอะไรนะครับตัวนี้ผมเคยทำให้ดูรุ่นก่อนแล้วการปลดล็อก Gmail ของ v i vo มันง่ายมากคือเข้าไปใ้สุูนแล้วกลับคืนมากลับคืนมามาต่อ Wi- f i เมื่อทำการต่อ w วไ fi เสร็จแล้วก็เข้าไปใส่รหัสหน้าจอทำการสแกนใบหน้านะครับเคยทำให้ดูรุ่นหนึ่งแล้วเมื่อสแกนใบหน้าจบนะครับเราก็จะไปถึงจุดที่ติดล็อก Gmail ลเราย้อนกลับมาที่เดิมตอนนี้เราเข้ามาในระบบใหม่ปุ๊บมันจะให้เราใส่รหัสล็อกหน้าจอแทน Google นะครับแล้วก็เราก็จะข้ามเข้าไปได้นั่นคือระบบของพวกนี้นะครับ โอเคนะครับไม่เข้าใจอะไรก็แชทมาถามได้ทางเพจนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปวิดีโอต่อไปเปลี่ยนจอให้ดูดครับ